สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ จากแฟนคลับกลายเป็นหวานใจ เปิดรักครั้งใหม่สามารถ พยัคฆ์อรุณ น้องมอสอายุห่าง 32 ปีทำเอาแฟนคลับฮือฮาไม่น้อยเลยล่ะค่ะสำหรับอดีตยอดนักมวยและนักร้องชื่อดังอย่างสามารถ พยัคฆ์อรุณ ที่มีการแชร์ภาพคู่กับสาวสวยน้องมอสธิดารา โดยทั้งคู่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ แม้อายุจะห่างกันมากถึง 32 ปี โดยสามารถอายุ 58 ปีแล้วล่ะค่ะ ส่วนน้องมอสอายุ 26 ปี แต่เรื่องหัวใจไม่มีปัญหาค่ะ ซึ่งทั้งคู่ก็คบหากันมาสักระยะหนึ่งแล้ว โดย TNN ออนไลน์เปิดเผยว่า สามารถ พยัคฆ์อรุณให้สัมภาษณ์ว่าเจอน้องมอสเมื่อ 3-4 ปีก่อนหน้านี้แล้ว เนื่องจากเป็นน้องมอสเป็นลูกสาวของนักมวยเก่า เรืองชัยไทยรุ่งเรือง และเป็นแฟนคลับที่ชื่นชอบสามารถมาก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งในตอนนี้น้องมอสได้เข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระ ช่วยดูแลยิมมวยไทยที่ย่านสายไหม แบ่งเบาภาระงานไปได้มากเลยทีเดียวค่ะ โดยทริปล่าสุดทั้งคู่ไปเที่ยวทะเลด้วยกันบอกเลยว่าน้ำทะเลหวานจนกลายเป็นน้ำเชื่อม ว่าแล้วไปรับชมความน่ารักของทั้งคู่กันเลยดีกว่าค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก Daily Life Express หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ